สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ คลิปนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ครับ ตอนนี้ก็นั่งพักเที่ยงอยู่ที่สระน้ำโบราณครับสระแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาช้านานครับ เดี๋ยวข้อมูลจะแปะไว้ข้างล่างให้ไปอ่านกันนะครับ ว่า มีความเป็นมาอย่างไรครับ มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรบ้างครับ วันนี้ก็หมอก็มานัดเจาะเลือดครับ นี่ครับ เจอไปสองแขนเลยครับ วันนี้เจาะสองรอบนะครับ ครับรอบแรกเจาะน้ำตาลครับ เจาะไขมันรอบที่สองเจาะ เลือด โรคที่ติดต่อทางกระแสเลือดนะครับ ก็รอผลตรวจในช่วงบ่ายครับบ่ายโมงหลังจากที่เราเจาะน้ำตาลแล้วครับเราก็ต้องมาเพิ่มน้ำตาลต่อครับ ครับไม่งั้นไม่ไหวครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่ได้กินข้าวครับ เช้านี้ก็จัดเต็มเลยครับเดี๋ยวขอพักกินก่อนนะครับ